มีรถเปิดประทุนเข้ามาเยอะมากๆเลยท้าร้อนด้วยท้าฝนด้วยคันนี้สวยจัดๆสวยมากๆแล้วไมล์น้อยด้วยรถมือเดียวไม่เคยทำสีที่นุ้ยแนะนำรถเปิดประทุนนะคะให้ซื้อช่วงนี้นะคะเพราะว่าราคามันถูกมากมือหนึ่งป้ายแดงออกห้างอยู่ ห้า ล้านกว่า หายไปแล้วล้านหกและเขาก็คือ Mercedes-Benz E สองร้อย Cabriolet AMG Dynamic โฉม ดับเบิลยู สองสามเก้า นะคะ facelift เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สีที่หายากมากๆเขาคือสี Rebel Red แดงผู้ดีผู้ดีนะคะ ไฟหน้า Multibeam LED นะคะ Parking Sensor สิบสอง จุดด้วยกันกระจังหน้าของเขาก็เป็นลาย Diamond Grille นะคะแม็ก เอ เอ็ม จี นะคะขนาด สิบเก้า นิ้วรัดกับยางมิชลิน กระจกมองข้างครอบด้วยคาร์บอนนะคะ มีไฟเลี้ยว LED ไว้ใช้งานค่ะ ประตูเป็นประตู Smart Entry สองฝั่งเลย เป็นเบาะหนังสีดำแดง คู่หน้าเป็นทรงสปอร์ตปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบสี่ ทิศทางแผงประตูรวมถึงคอนโซลหุ้มด้วยหนังสีดำตัดกับสีแดง มีไฟ ambient light ไว้ใช้งานถึง หกสิบสี่ สี รอบคันรถจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ เป็น Air Duo Zone Touchpad ก็มีไว้ใช้งานค่ะพวงมาลัย เอ เอ็ม จี สามเก้า เกียร์เขาอยู่ที่คอพวงมาลัยนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า เก้า สปีด มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง สี่ โหมดด้วยกันค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาก็เป็น Full LED แล้วเลขไมล์ของเขาน้อยมากๆค่ะ เพียง สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม กิโลเท่านั้น ห้องผู้โดยสารด้านหลังของเขาก็สามารถนั่งได้ถึง สองตำแหน่งด้วยกันค่ะ แอร์ก็มีไว้ใช้งานที่วางแก้วให้ถึง สองตำแหน่ง ไฟท้ายของเขาเป็น Full LED ค่ะ ฝาท้ายของเขาเปิดไฟฟ้า ถึงหลังคาเขาจะพับเก็บอยู่นะคะ แต่ช่องวางของเขายังสามารถวางกระเป๋าเดินทางได้ถึง สองใบ เบาะแถวหลังของเขายังสามารถพับได้นะคะ โดยการดึงได้จากตรงนี้ค่ะ เขายังมี lane keeping ไว้ให้ใช้งานด้วยนะคะ ราคาของเจ้าคันนี้นุ้ยให้ไปเลยค่ะอยู่ที่สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ ยังมี warranty ติดรถอยู่นะคะ หมดปีนี้เดือน เก้า ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูรถทักนุ้ยมาได้เลยค่ะนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ